การแสดงตนของผู้คัดค้าน เมื่อผู้คัดค้านเข้าสู่ระบบ ไปที่การจัดการข้อพิพาท เลือกแสดงตน จากนั้นกรอกหมายเลขข้อพิพาท เลือกค้นหา เมื่อปรากฏข้อพิพาททางด้านล่าง ให้คลิกต่อไป คลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมสีเทาแล้วกรอกรหัสยืนยันตนที่ได้รับจากสถาบัน กดยืนยัน เมื่อขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียวให้คลิกต่อไป เลือกเครื่องหมายดินสอเพื่อทำการแก้ไขเพิ่มเติมข้อมูลของผู้คัดค้านให้ถูกต้องครบถ้วน เช่น เบอร์โทรศัพท์ หรือที่อยู่ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้กดยื่น จากนั้นคลิกต่อไป ท่านสามารถเพิ่มผู้รับมอบอำนาจอื่นซึ่งลงทะเบียนต่อสถาบันไว้แล้วในขั้นตอนนี้ หากไม่มีคลิกต่อไป หากท่านมีความประสงค์จะยื่นคำคัดค้านให้เลือกใช่ แล้วคลิกต่อไป ระบบจะแสดงรายละเอียดข้อพิพาทเพื่อให้ท่านตรวจสอบอีกครั้ง จากนั้นคลิกแสดงตนและกดยืนยันอีกครั้งเพื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนการแสดงตนในข้อพิพาท